อ่าเอาไฮโยวาตาชิโนะทุยได้ยินฉันบอก หุ้ยนี่ไงนี่ไงมันชื่ออะไรวะเห็นเพื่อนก็อุ่นใจ อืมมาสกิน เออก็ต้องผู้ชายดีครับ แน่ พ่อหนุ่มเจแปนเฮ้ยเข้าเข้าห้องนี้ดีกว่า โอ้โห เอา อย่าหายไปไหนหมด เอาเพื่อนเข้ามาดิ ไปเอ้ยคิมิโนโตะ คิมิโนโตะก็นะไอ้นะนะชินายดเมโอ้ย แบบนี้เล่นโคตรเยอะเลยว่ะ ผมว่าแบบนี้น่าจะตึงนะคนเล่นเยอะจริงมันเป็นแบบอะไรวะ มันมันชื่ออะไรวะตัวผีสีม่วงอะ อะไรวะ คิคิมิโนคิมิโน purple ไอ้ที่อย่างมันเป็นผีสีม่วงผมถ้าจะไม่ผิดเรื่องย่อนะมันมันเป็นหนังตอนแรกเป็นนิยายมั้งเป็นมังงะแล้วก็เป็นหนัง นี่นี่นี่ Nightmare เฮ้ยฝันร้ายว่ะมันเป็นหนังแบบเออมีคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ว่ามันมีผีมีอะไรประมาณนี้เอามาแล้ววะ ยังพูดเรื่องย่อไม่เสร็จเลย เป็นคฤหาสน์หลังหนึ่งครับแล้วมีพวกเด็กเรียนเนี่ย มาท้าผีครับ ซึ่งคฤหาสน์อะ spoil เลยแล้วกัน ฮะ นักเรียนใหม่ Hi New friend อ่าเอาไฮโยวาตาชิโนะทุยจะมีการสอบวันนี้ โอเค ถ้าคุณทำคะแนนไม่สำเร็จ ฉันจะไม่ให้กลับบ้าน ได้ยินฉันบอก หุ้ยนี่ไงนี่ไงมันชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะลืมว่ะ ชื่ออะไรชื่อบีเบียวชื่อบีเบียวชื่อชื่ออะไรวะ เค อากามอนอากามินโตะ ไม่ไม่อันนั้นมันผีผีเนิน ชื่ออะไรวะเอ้าอยู่เฉยครูก็มาบอกจะเก็บคะแนนแล้วตาย <laughs> What happened เราติดอยู่ในฝันร้ายนี่อีกครั้ง อีกครั้งคืออะไรอะ again วีนไม่ทางนี้จากที่นี่ ใช่ ไม่มีทางเราควรทำไง <laughs> How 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 do you do to how do you ทุย จะทุกคาร์ดมันเป็นทางเฮ้ยทำไมแม่งรู้เก่งจังวะไอเนี่ย คือเราต้องผ่านทุกคลาสก็คือทุกชั้น ทุกห้อง โอ้ตัวคนก็เตี้ยเหลือเกินอนาอนาโตมี่ไม่ให้เลยนะ หุ่นแล้วมืดตึ๊บ ผู้ชมมาจะเห็นอย่างอย่างที่ผมเห็นนะก็คือมันมืดอะ เห็นแบบไหนผมก็เห็นแบบนั้นแหละ มันชื่ออะไรวะลืมชื่อมันวะ ชื่อชื่ออะไรวะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มมาเนี่ย ลืมชื่อมัน สีม่วง ลืมว่าตอนตอนนี้ก็ตามเพื่อนไปก่อนนะ ผมไม่เคยเล่นนะนี่ ตามเพื่อนดีกว่าทั้งนั้น เหมือนกับเกมนั้นหรือเปล่าเปตาเปตา ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ ถ้าอ่านตรงตัวเลยอะเปตาเปตา P E T R แล้วก็ P E T R P เมื่อกี้สั่นเมื่อกี้สั่น ดูตัวห้องนี้เพื่อน สั่นอีกละ โอ้หน้าจอสั่นหรือเปล่า เดินเร็วมันจะมีเสียงเป็นอะไรไหมเนี่ย โอเคมอง ตามกับเพื่อนอีกโอ้เล่นได้โคตรเยอะเลยอ่ะสิบหกคน มึงไปกดเหี้ยอะไรเพื่อนกูตกใจเหี้ย กดไปเลยนะมึงนี่ ตรงนี้ตรงนี้ซ่อนได้ไหมซ่อนได้ <laughs> กูรอเรียบแค่นั้นแหละ เพื่อนไปไหนเพื่อนอย่าเพิ่งทิ้งกันสิ ฟังเสียงช่วยหน่อยนะครับอย่ามัวแต่ดูอย่างเดียวอุ้ยตุ๊กตาขอขอขอพิสพิสพิสเมียเกนสวย คือเราต้องไปไหนเนี่ยสะสมแล้วก็เราต้องไปไหน อ๋อนี่ไงนี่ไง ถ้าเกมนี้ตายแล้วตายเลยคือชิบหายนะ ประหยัดได้ประหยัด อุ้ยเพื่อนโอเคแสดงว่าทางนั้นไม่มีอะไรตรงไปเลยแล้วกัน Kiss me kiss me again อุ้ยเหี้ย ไม่หัวหุ่นยนต์ ตัวตัวต้องม่วงดิตัวม่วง ถ้าตรงบันไดนะ โอเคโอเค โอเคเพื่อนโอเค เห็นเพื่อนก็อุ่นใจ เห็นเพื่อนก็อุ่นใจ ไกลจังวะ มันลากครูเราไปไหนแล้วไม่รู้โอเคอุ้ยเห็นเพื่อนก็อุ่นใจ เอ๊ะเกมที่แล้วแม่งเอ้ยไม่ใครเป็นเพื่อนกูเลย สวยเพื่อนโอ้โห อุ่นใจชิบหายเลยว่ะ เดี๋ยวดู one two three four five six seven eight nine ten แม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ผีมาผีมา เมื่อกี้นี่มันชื่ออะไรวะทุกคนมันมันชื่ออะไรวะ สีม่วงผีสีม่วง เคโลโรติเฮ้ย ชื่ออะไรวะเคยดูอยู่นะดูถึงภาคสามภาคสี่นะ เฮ้ยเดินมีแค่สามภาควะ ไม่รู้วะ แต่ภาคแรกถ้าจะไม่ผิดคือ คนที่สร้างคฤหาสน์สร้างผีขึ้นมาก็คือ นักเรียนที่โดน เด็กเกเรแกล้ง หนีหนีก่อนแล้วกันแล้วหนีหนีกันหมดหนีกันหมด โอ้ยเหี้ยคันผมอะเหี้ยรังแคดิ เห็บ เห็บหรือเหา หรือหมัด เพื่อนแม่งไม่ทำอะไรเลยว่ะไปดีกว่า เมื่อกี้ไปหาฝั่งนั้นแล้วแสดงว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนไปหา ตามมาดิเพื่อน แดงๆเมื่อกี้แดงๆ ตุ๊กตา อะไรเนี่ย เงินเงินเงิน <laughs> นักเรียนคนไหนทำทิ้งไว้ขอโทษนะด้วยนะครับ เออ กูต้องเปิดเพื่อนถึงจะตามมา อุ้ย สวย เพื่อนแม่งเก่งว่ะทุกคน เฮียโอ้คอมโคตรร้อน เฮีย สีม่วง โอเคเพื่อน เอ๊ะ มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้ว เฮ้ย มันเข้ามาได้ไหมวะ เข้ามาไม่ได้เนาะ เพราะมันเซฟ โอ้ my god ขอบคุณดิฉัน อะไรอ่ะ มันว่าอะไรวะ ไฟล์ ไฟล์เลย คืออะไร คือ second card เคลียร์หรือเปล่าเมื่อกี้อ่านว่าอะไรวะ มันสลับไปหมดเลยอะโอเค หาหนังสือ คือให้กูมาหาทุกอัน มันไม่คิดจะหาเองบ้างวะ ป่ะเพื่อน เพื่อนเรานี่แม่งเก่งว่ะสงสัยมันมันเคยเล่นแล้วมั้ง ผมไม่ยอม ผมผมต้องหาด้วย ไปชั้นบนดีกว่า พยายาม วิ่งให้น้อยที่สุด ดีนะ ถ้าถ้าตัวมันมามันจะมีเสียงอยู่ เสียงเออตึ้งตึ้งอ่ะ ถ้ามันเข้าห้องไม่ได้นี่หวานเจี๊ยบไปนะ เก็บเหรียญก่อน จริงๆผมว่าผมจะไม่เก็บนะ เฉพาะ เออเก็บก็ดีนะ ฮ่าฮ่าวันนี้มีเงินซื้อนมแล้ว มันน่าจะเข้าห้องได้นะ จะเว้นห้องเออ ห้องที่เข้าไม่ได้จริง เฮ้ย เชี่ย ห้องห้องปุ่ม ไม่กดแล้วกัน โอเค มีเสียงคนเดินมา เพื่อนหรือเปล่า มีปุ่มว่ะ ผมผมจะไม่กดแล้วกัน โอเค เงียบตึ๊บเลยว่ะ ขอลงไปก่อนแล้วกันตอนนี้ เพราะว่าน่าจะหาชั้นชั้นแรกก่อนนะ มีกุญแจมากมายนั้นจะมีคำใบ้อ๋อนี่ไงคำใบ้ โอเค ขออ่านก่อนนะครับ อ่านไม่ออก กูจะอ่านออกได้ไง No Japanese ในตอนนี้ผมหลงทางละ อากาเมนโต โอเค เฮ้ย มึงไม่รีบหากันนะเพื่อน เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ ถ้าอิงจากหนังอ่ะ มันมีหลายตัว มีกุญแจอยู่มากมายนะ มีคำใบ้ที่ไหนอยู่สักแห่ง คืออะไรวะ ผมลองกดนะ คืออะไรอ่ะกดละ เพื่อนจะปิดหาพ่ออ่ะ เมื่อกี้กดคือล่อผีหรือเปล่าเพื่อนอยู่ฝั่งนั้น นี่คือล่อ เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวหน้าห้องไอ้สัตว์ เอ้ยกูแหละหัวหน้าห้องไป น่าจะเป็นผีไม่ก็ อ่าชั้นชั้นล่างให้หมดก่อนละกัน บอกว่าจะไม่โผล่เปิดประตูออกมากระแทกหน้านะโอเคมีเงินไม่มีหนังสือ แล้วก็หวังว่าจะวิ่งตามเราไม่ทันด้วย แดงๆคืออะไรวะแดงๆอ๋อนี่ไงหนังสือ ปึ๊บแล้วก็กลับห้อง มันยากตรงกลับห้องนี่แหละ ไปเลย ปึ๊บพอก่อน Kiss me kiss me kiss me again ลาตูตูตลัดละละ เพื่อนเฮ้ยเฮียมีแต่ผมดิ อะไรวะ อ๋อ อากาเมนโตมา โอ้กูว่าแล้วไม่ใช่กูว่าแล้วมันมีหลายตัวครับ อันนี้คือตัวมินินะ ผมไม่ค้างละถ้าจะไม่ผิดมันจะมี สี่ห้าตัวในหนังอ่ะคือ กลัวเขาไม่ต้องมาเล่นเพื่อน คือจะมีสามสี่ห้าตัวมั้งคือ เออไม่ไม่ spoil ดีกว่าอ่ะ spoil แล้วกันคือมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแหละ ตัวที่ออกมาตอนต้นเกมอ่ะคือตัว ตัวหลัก ที่เหลือคือมันมันติดเชื้อ เออ เมื่อกี้หาฝั่งนั้นแล้วจะมันจะมีให้คุยมีไหมไม่น่ามีนะ งั้นไปหาชั้นสองแล้วกัน อุ้ย โอเคเข้าห้องสมุด เพื่อนน่าจะโดนกินนะเสียงน่าจะมาจาก ชั้นสองหรือเปล่า งั้นรีบไปเลย โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจโอเคชั้นสองจริงด้วยรอให้มันมา โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ชั้นชั้นนี้แต่เป็น ขอให้มันวิ่งช้าโอเควิ่งช้าอยู่ สลับแป๊บเดียวก็หลุดแล้วมั้งนี่ ไม่น่าหลุดว่ะ อ้อมแล้วกัน หวังแล้วว่าจะไม่เจออีกตัวหนึ่ง อูแม่งผูกมันเลยวะพังหมดเลยกูเบื่อวะกูเบื่อ แสดงว่าคนเก่งออกไปเยอะใช่ใช่คนเก่งออกไปเยอะละ เอาเพื่อนมา ตามกู แค่ประหยัดพลังไว้ก็ก็ได้แล้ว โอเคมันมา ถ้ามันตามผม โอเคมันตามเพื่อน งั้นเรารีบหาสมุดมันเพื่อนรอให้ละ เจอเหรียญเหรียญไม่เอานะ เมื่อกี้ผมวิ่งมันวิ่งตามผมไม่ทันคือ คือแป๊บเดียวจริงๆมันตามแค่แป๊บเดียว โอเคสมุดเจอเนื้อสมุดละไป ซ้ายมองขวา มันจะโผล่มาตามรูกำแพงใช่ไหม กระทันหัน หลังไม่มี ถ้าหลังมีเสียงมารีบวิ่ง โอเค โอเค รีบวิ่งเลย หลุดละ <laughs> เย้ยกูต้องมาแบก คือเหี้ยอะไร อุ้ย มันตามมาตี เร็วอยู่นะ โอเค ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็รอก่อน เมื่อกี้ไปฝั่งนั้นแล้ว รอบนี้ไปฝั่งนี้ไป stamina รีพอดี รอบนี้ชั้นล่าง นี่จะโผล่มาใช่ไหม แล้วมันก็จะปุ๊บ ตัวหลักก็หาย แสดงว่ามันอยู่คนละด่านกัน อืม Kiss me นี่คือเครื่องส่งสัญญาณ ตอนแรกเพื่อนไปกดแสดงว่ามันกดล่อ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งแว้นรถ โอ้ย นึกว่าสมุด เอาได้ไงสมุด จึ๊บออกประตูหลังเลย Kiss me kiss me อย่าเพิ่งวิ่งเออ ตรงรูน่าจะมี ถ้ามันมาตรงรูผมก็ชิบหายแล้ว โอเคมาตรงรูละ วิ่งเลย ปึ๊บ น่าเบื่อว่ะ แม่งเออไม่มีใครช่วยผมเลย ไว้ อี พี หน้าแล้วกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ น่าเห็นไหมเรือผมคนเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ไปไป อี พี หน้า อี พี หน้า